นี้เรามาธุระกันนะจ๊ะ กลางทุ่งนา ดีมากเลยอะ บรรยากาศ อันนี้อยู่ในกรุงเทพเด้พี่น้อง <laughs> พระรามสอง แบบว่าเขาเจ้ามีพื้นที่ ซื้อที่ไว้แบบเฮ็ดจั่งซี้แหม รอบข้างมีแต่โรงงานเดะนี่ หลังคาส้มส้ม อันนี้มีกอไผ่ด้วยนะ นี่ตกเบ็ด ซิดเบ็ด โอ้ คิดถึงไอ้บอสจังเลย มีหมาพุ่นบักหลายตัวหนึ่ง อันนี้หลังคาเขียวๆล้อมรอบด้วยโรงงาน แบบเจ้าของที่เขาเจ้าซื้อมีที่เนาะ เขาเจ้าบ่เฮ็ดหยัง บ่เฮ็ดแบบว่าบ่สร้างโรงงานน่ะ ขุดสระ พู้นปลูกผักต้นกล้วยเต็มรอบ ถือว่าปลูกต้นพร้าวด้วย ต้นกล้วยด้วยก่อนเข้ามา อันนี้เพิ่นสิเลี้ยงปลาเดะนี่ เลี้ยงปลาไว้ เฮ็ดศาลาให้มีลูกน้องนั่ง ก็จะมีลูกน้องของมีเป็ดพร้อมบ่นะ
ไม่เป็นด้วยเหรอ
มีเป็ดพร้อมนี่เป็นหมู่หมู่อยู่นี่เห็นบ่
อ๋อ
นี่ไงเป็ดฟืบ อ่า นี่เป็นจุ่มๆเป็นหย่อมๆเนี่ย เป็ดนะจ๊ะ
สีน้ำตาลด้วย
เออ เพิ่นเอาตะข่ายล้อมรอบไว้
แม่มันแบบข้าม
น้ำก็จะเขียวๆ เลี้ยงปลาให้อาหารก็สีเขียวจั่งซี้แหละ มีจักบ่อหนึ่ง สอง สามบ่อ เดี๋ยวเอ้ยเฮ็ดสะพานข้าม บ่อนี้บ่อใหญ่เฮ็ดสะพานข้ามไปศาลา บรรยากาศดีมาก เหมือนบ้านยโสธรเลยพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านแล้วเด้บัด คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า มาเฮ็ดธุระเด้อพี่น้อง